หลายๆครั้งเราจะมองเห็นว่าไม่เป็นไรหรอกแค่นี้เองอดทนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ามันดีจริงๆเราเราไม่จำเป็นต้องอดทน
Alljit แอปพลิเคชันเพื่อหัวใจ หากคุณกำลังต้องการใครสักคนที่พร้อมจะรับฟังโดยไม่ตัดสิน มาระบายความในใจได้ทันทีที่แอปพลิเคชัน Alljit ที่นี่เราพร้อมจะรับฟัง ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android แล้วเราจะมาสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังไมค์ก็อยู่กับพี่อีฟอีกครั้งแล้วนะคะกับรายการพูดคุยวันนี้จะมาชวนพี่อีฟพูดคุยประเด็นเรื่องคู่ชีวิตแต่ไม่ใช่คู่ชีวิตที่ธรรมดาค่ะเป็นคู่ชีวิตที่
ค่ะ ค่ะ
toxic
อ๋อโอเค
อืม
ค่ะ
ใช่เราก็ได้พูดแบบเรื่องของ toxic ไปในความสัมพันธ์ต่างๆมาเยอะพอสมควรแล้วเนาะแต่ว่าวันนี้เราจะมาโฟกัสที่ประเด็นของคู่รัก <laughs> คำว่า
อือหือ ค่ะ ค่ะโอเค
toxic อะค่ะมันคืออะไร
มันคล้ายๆกับอะไรก็ได้ที่มันคือมวลสารของการที่มันทำให้เราไม่อยากอยู่ตรงนั้น มันรู้สึกคล้ายๆความอึดอัดความรู้สึกไม่สุขสบายทางด้านจิตใจอะไรก็ได้
อืม
คือ toxic มันหมายถึงสิ่งที่มันเป็นพิษต่อจิตใจของตัวเราเองอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ว่าจะอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์หรืออยู่ในชั้นบรรยากาศหรืออะไรก็ตามให้ลองนึกถึงจินตนาการเหมือนเราเข้าไปอยู่ในแบบใกล้ๆกับขยะอืมมันมันคงให้
อื ม
feeling ประมาณนั้นเวลาที่เราพูดถึงความ toxic
พอเรารู้ถึงว่าความ toxic คืออะไรแล้วเนาะ
อือฮึ
แล้วความที่เป็นคู่ชีวิตหรือคู่รักที่เป็น supporter ค่ะเออควรจะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ พี่ว่ามันมันหน้าตาออกมาเป็นสีชมพูชมพูหน่อยมันเหมือนกับแบบมีมวลสารบางอย่างที่มัน
อืม
มันสามารถทำให้เราลอยขึ้นไปได้ในที่เนี้ยหมายความว่าความสัมพันธ์ที่ดีมันจะทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองไปด้วยอืมเพราะฉะนั้นคู่ชีวิตที่สนับสนุนกันในไปในทางที่ดีมันก็จะทำให้เราสามารถพัฒนาอะไรหลายอย่างให้มันดีขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองการทำงานการใช้ชีวิตการดูแล กันและกันพี่ว่า นั่นแหละคือคู่ชีวิตที่เรียกว่าแบบการ support กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันอาจจะไม่ใช่แค่การที่ทำให้เราแบบรู้สึกดีกับตัวเองแต่มันคือการที่เราเองเราก็อยากจะเป็นเป็นคนที่ให้ในสิ่งที่ดีและอยากให้เขารู้สึกดีกับตัวเองเหมือนที่เรารู้สึกดีกับตัวเองอะไรเงี้ยมันเหมือนกับ
อืม
ถ้าเรามีคู่ชีวิตที่ support กันนะมันเหมือนกับสุขภาพจิตเราก็จะดีด้วยอะมันก็ไม่จำเป็นต้องแบบไปตึงเครียดหรือไม่จำเป็นต้องไปแบบใช้ชีวิตที่มันเหนื่อยนั้นไม่ต้องเอาความคิดเหล่านั้นแบบมามาใช้ให้มันแบบเปลืองพลังงานของตัวเราเองเนี่ยพี่ว่ามันคงดีมากๆถ้าเกิดใครที่มีแบบคู่ชีวิตที่แบบเป็น
อืม อืม
supporter ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม มันก็มีหลากหลายความรู้สึกมาแบบว่าของการที่เราเป็น
ค่ะ
support ซึ่งกันและกันแต่ว่าเวลาที่เรานึกถึงมันจะรู้สึกว่าเรายิ้มได้อะเออมันเป็นแบบมันเป็นสีชมพูจริงๆแบบที่พี่อีฟบอกแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ
อืม อืม ค่ะ
toxic อะคะ
อืม
มันมีแบบสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่าหรือว่า red flag ต่างๆที่แบบเรากำลัง toxic แล้วนะความสัมพันธ์ของเรา
พี่ว่ามันคงเป็นขั้วตรงกันข้าม มันคงตรงกันข้ามอย่างเห็นได้ชัดเจน ถ้าอย่างเมื่อสักครู่การที่เรามีคู่ชีวิตที่ดี มันก็คงทำให้โลกของเรามันดูเป็นสีชมพูชมพูใจเราดูพองโตจังเลย
อืม ค่ะ
มันทำให้เรารู้สึกว่าเรารักตัวเองจังเลย มันทำให้เรารู้สึกมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่จังเลย เราอยากเป็นผู้ให้จังเลย ในขณะเดียวกันถ้าถ้าเรามีคู่ชีวิตที่ที่ toxic มันคงเป็นขั้วที่มันตรงกันข้ามมากๆ อย่างเห็นได้ชัดเจน แต่ว่าในบางคู่อาจจะต้องใช้การสังเกตก็มีเนี่ยแต่ว่าโดยส่วนมากแล้วเวลาที่เราพูดถึงลักษณะของความสัมพันธ์ที่มันมันอยู่ในรูปแบบของความ
อืม
toxic อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เราเห็นมองเห็นโลกที่มันเป็นสีชมพูกลายเป็นความหม่นหม่นเป็นสีเทาๆมากขึ้น บางคนอาจจะดูคลุมเครือให้นึกถึงตอนช่วงที่ก้ำกึ่งระหว่างฝนจะตกหรือไม่ตกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่ว่าท้องฟ้าก้อนเมฆหัวใจต่างๆ มันก็คงกำลังเบลอๆถ้าเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic มากๆ แล้วเราเองก็คงไม่ชอบตัวเอง
อืม
เราเองก็คงรู้สึกแย่ เราเองก็คงไม่รู้ว่าเรามีคุณค่ามากพอที่จะถูกรักไหม พี่ว่ามันคง เป็นสัญญาณแบบนั้นที่บอกตัวเราว่าเนี่ยเรากำลังอยู่ในความสัมพันธ์ของคู่รักที่ toxic ต่อกัน พี่ใช้คำว่าต่อกัน เพราะพี่ค่อนข้างเชื่อว่าการที่พูดถึงคู่ชีวิตมันไม่ใช่แค่คนหนึ่งคน มันคือสองคนน่ะ
อืม
การที่เราทำบางอย่างมันก็ต้องมี reaction หรือมีมีการตอบสนองบางอย่างกลับมาหาเรา มันก็คงมีทั้งส่วนที่เราเองเราก็คงไปทำให้เขา toxic ขึ้น หรือบางนิสัยของเราบางตัวตนของเรา เขาเองเขาก็อาจจะมองว่าเรา toxic เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันคงมันคงส่งผลต่อความรู้สึกของทั้งคู่อยู่แล้วพี่ถึงใช้คำว่ากันและกัน
มันไม่ใช่แค่ว่าฝั่งเขา toxic แต่อาจจะเป็นที่ฝั่งเราก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
อืมพี่ว่ามันมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วอะเพราะว่าคำว่าคู่มันคือสองคนอะถ้าถ้าเรา
อืม
toxic อยู่แล้วอีกฝ่ายหนึ่งเขาเขาไม่ใช่คนที่ toxic เลยแล้วเป็นเป็นแบบ supporter ที่ดีจังเลยอะไรเงี้ยเราต้องรับ energy นั้นได้ด้วยอะ
อืม
เราก็คงจะค่อยๆมองเห็นภาพของตัวเองว่าอ๋อความสัมพันธ์มันมันดูมันติดขัดจังเลยแต่อีกคนนึงดูดีกับเราจังเลยเราก็คงอยากปรับลดอะไรบางอย่างในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม แล้วถ้าเกิดว่าเราอ่ะเป็นฝ่ายที่ toxic เองแต่ว่าเราไม่รู้ตัวค่ะเออเราเราจะทำยังไงดีให้เราแบบว่าเอ้ยนี่เรากำลังแล้วนะกำลังเริ่มแล้วนะ
อืม อืม พี่ว่ามันก็จะมี reaction บางอย่างของคนรักของเราที่จะทำให้เรามองเห็นว่าเรากำลังทำบางอย่างที่แบบไม่น่ารักจนเขาเองเขาก็ไม่อยากอยู่ใกล้เราหรือเปล่าเพราะเวลาที่เราพูดถึงความ toxic มันคือการกระทบใจเวลาที่เราถูกกระทบใจมากๆเราก็ไม่อยากใกล้คนแบบนี้จังเลยมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ลงลองสังเกตดูก็ได้ว่าเราเป็นคนที่แบบชอบพูดอะไรลบๆใส่กันหรือเปล่า
อืม
เราชอบพูดคำพูดแรงๆใส่กันหรือเปล่าหรือยอมกันไม่ได้เลยเราไม่สามารถยอมเป็นเป็นผู้ผิดได้เลยขอโทษไม่เป็นขอบคุณไม่ได้เราเป็นแบบนั้นไหมอะไรเงี้ยหรือบางทีเรา control หรือควบคุมความสัมพันธ์ให้มันเป็นในรูปแบบที่เราต้องการหรือเปล่า โดยที่เราไม่ได้ฟังเสียงของคนที่อยู่ข้างๆเรา หรือกับบางคนอาจจะมาในลักษณะของการที่แบบไม่เคารพสิทธิของกันและกัน เธอทำได้
อืม
ฉันทำไม่ได้ ฉันทำได้ เธอทำไม่ได้ เราทุกคนมีความเท่าเทียมมีความเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์มันไม่ควรมีอะไรแบบนั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ชัดๆเลยถ้าจะมองว่าเรา toxic กับคนอื่นในความสัมพันธ์ไหมลองมองว่าเราเป็นแบบเป็นผู้กระทำอยู่ตลอดเวลากับเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออพี่ใช้คำว่าผู้กระทำเพราะเป็นเป็นเพราะว่ามองว่ามันคือการที่ใช้ทั้งคำพูดพฤติกรรมแล้วก็การแสดงออกต่างๆบางทีเราแบบอาจจะทำบางอย่างไปทั้งที่เรารู้ตัวหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่ว่ามันก็คงมันก็คงต้องสังเกตตัวเองอะว่าเราเรากำลังแบบเป็นคนแบบนั้นในความสัมพันธ์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองสังเกตตัวเองดูแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ที่พี่พูดไปมันเป็นความเคยชินของคนหลายๆคนที่อยู่ในคู่รักหรือแบบในความสัมพันธ์ของการแบบเป็นคู่ชีวิตเราจะเคยชินกับพฤติกรรมเหล่านี้ของตัวเองแล้วเราก็มองว่าเออมันก็ดีนี่มันก็ควบคุมให้มันเป็นอย่างที่เราต้องการมันก็ดีนี่จะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน
อืม อืม อืม
มันดีกับเราแล้วมันดีกับเขาไหมอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งการที่แบบยึดมั่นถือมั่นในตัวเองมากๆเอามันก็ดีแล้วนี่แปลว่าเรามีจุดยืนหลายๆคนจะคุ้นชินกับการมีจุดยืนของตัวเองจนเราไม่สามารถรับฟังความคิดเห็นของคนที่เป็นคู่ของเราได้อะเอ่อเราอาจจะรู้สึกว่าเรามีความเป็นตัวของตัวเองแต่ในขณะเดียวกันถ้าความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันกำลังกระทบความสัมพันธ์นะพี่ว่ามันก็คงต้องปรับลดบางอย่างลงได้เหมือนกันนี่อะค่ะแต่สิ่งเหล่านี้เราต้องไม่คุ้นชินถ้าเราได้ฟัง อี พี นี้ไปแล้วพี่ว่าอาจจะให้คุณผู้ฟังค่อยๆทบทวนตัวเอง หรือค่อยๆถอยออกมาแล้วมองตัวเองก็ได้ว่าเออนอนตอนเราอยู่ในความสัมพันธ์หรือตอนเนี้ยที่เราอยู่ในฐานะของคู่รักหรือคู่ชีวิตเนี่ยเราเผลอทำพฤติกรรมเหล่านี้โดยที่เราไม่รู้ตัวหรือเปล่าเนี่ยเพราะเวลาเราคุ้นชินกับอะไรมากๆบางทีเราทำไปโดยที่เราไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยอืมอาจจะต้องค่อยๆสังเกตกับตัวเองแล้วก็ออกมามองจากความที่เราคุ้นชินอยู่ตลอดเราจะได้รู้ว่าเรากำลังแบบทำให้ความสัมพันธ์มัน
อืม
toxic ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะแล้วมีเหตุผลอะไรบ้างคะที่คนเรายังยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic ถ้าเรารู้ตัวแล้วว่าเนี่ยเรากำลังอยู่แล้วนะในความสัมพันธ์ที่
ค่ะ
toxic อืม
อืมมันมีความกลัวอยู่ในนั้น
อืม
มันมีความกลัวทั้งในเรื่องของความรู้สึกโดดเดี่ยว ความกลัวที่จะออกจากจากความมั่นคงปลอดภัยตรงนี้ ความกลัวที่จะต้องไปเริ่มใหม่
อืม
หรือแม้กระทั่งกับบางคนอาจจะกลัวการเปลี่ยนแปลงที่ตัวเองมองไม่เห็น หลายๆครั้งเราจะมองเห็นว่าไม่เป็นไรหรอก แค่นี้เองอดทนหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้ามันดีจริงๆเราเราไม่จำเป็นต้องอดทน
อืม ใช่
อืมอืมถ้าความสัมพันธ์มันทำให้เราแบบใจฟูโลกเป็นสีชมพูอาจจะมีบางวันที่มันอาจจะหม่นๆบ้างไม่เป็นไรแต่สุดท้ายเรายังรักตัวเอง เรายังรับรู้ได้ว่าเรามีคุณค่าที่จะถูกรักมันคงดีกว่าอย่างเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันเจ้าก้อนของความกลัวนี่แหละมันกำลังทำให้ใครหลายๆคนกำลังติดหล่ม
อืม
ของความสัมพันธ์ที่ที่มันมันแย่สำหรับตัวเขาเองอย่างเงี้ย เราเราจะรู้ได้ยังไงว่าการออกไปจากตรงนั้นมันมันจะไม่ดีกว่าอย่างเงี้ย พี่เคยบอกเพื่อนคนหนึ่งที่เขามองว่าเขาผูกพันกับครอบครัว
อืม
ของแฟนมากๆแต่ในขณะเดียวกันมันมันไม่ไหวละใจมันไม่ไหวมันย่ำแย่มากพี่บอกเพื่อนว่าเราไม่มีทางรู้หรอกว่าครอบครัวต่อไปที่เราจะไปเจอเขาจะดีหรือแย่แต่มันจะไปมีอะไรบอกเราได้ล่ะว่าที่เรามีอยู่ตอนนี้มันดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นถ้าเรายังติดหลมอยู่ในความกลัวมันก็คงยังทำให้แบบเราไม่กล้าที่จะออกมาเจออะไรใหม่ๆไม่กล้าที่จะมาเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตหรือว่าในการแบบที่จะมีความรักครั้งใหม่ของตัวเองอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรายังเลือกอยู่แบบเดิมอะมันมันจะมันก็จะต้องแบบอยู่ในวังวนเหมือนอยู่ในหลุมเหมือนอยู่ในห้องดำ
อืม
มันอาจจะสบายใจนะหมายความว่าเออมันคงสบายใจในในมุมหนึ่งของบ้าน
อืม
แต่สมมติว่าถ้าเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ความสบายใจมีแค่ยี่สิบเนี่ยแต่อีกแปดสิบมันคือความแบบเหนื่อยล้ามันคือความย่ำแย่ของจิตใจอย่างเงี้ยพี่ว่ามันคุ้มมากที่เราจะลองเสี่ยงดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมแต่ถ้าเราออกไปเผชิญแล้วมันยังเจ็บปวดอีกเงี้ย นั่นก็แปลว่าเราอาจจะได้บทเรียนบางอย่างก็ได้เราก็จะได้คัดกรองคนให้ดีขึ้นเราออกไปเผชิญและเรากล้ามากพอไม่ไม่ตกอยู่ในแบบหล่มของความกลัวตรงนั้นสุดท้ายมันก็คงได้เรียนรู้อะไรบางอย่างในเรื่องที่มันแย่ๆอยู่แล้วนี่ค่ะอืม
อืม อืม แล้วถ้าเป็นในกรณีที่เป็นความสัมพันธ์ที่ toxic นะแต่ว่า
อืม
เรามีครอบครัวด้วยกันแล้วอะค่ะ
ค่ะ
มีลูกด้วยกันแล้วถ้าเหตุผลคือการอดทนเพื่อลูกอะเราควรที่จะทำอย่างไรดีคะ
ต้องถามว่านั่นคือความต้องการของเราหรือลูก เพราะบางทีพี่ว่าเด็กหลายๆคนไม่ได้อยากอยู่ในสภาวะของความอดทน คือการที่เขาอยู่ในฐานะพ่อแม่แล้วเขาต้องอดทน มันไม่ได้แปลว่าเด็กจะไม่สัมผัสได้อะไรเงี้ย ดีไม่ดีเด็กอาจจะมองว่าการที่ไม่ต้องเห็นพ่อแม่ทะเลาะกัน การที่ไม่ต้องเห็นแม่ร้องไห้ การที่ไม่ต้องเห็นพ่อแบบเสียใจ การที่บ้านสงบสุขดี แต่ฉันก็ยังรับรู้ได้ว่าฉันมีทั้งพ่อและแม่ มันมันก็คงจะดีต่อสุขภาพจิตของเด็กมากกว่า เพราะฉะนั้นลูกเป็นเครื่องมือหรือเปล่าที่ทำให้แบบยังคงอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยเอ่อหรือเรายังรู้สึกไม่มั่นใจ
อืม
มากพอที่จะออกไปจากตรงนั้นแล้วจะจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยเราไม่มีทางรู้หรอกว่าถ้าเราแยกกันอยู่หรือเราอยู่ตรงนั้นด้วยกันใช้ความอดทนที่มี เด็กจะเติบโตมาแล้วมีคุณภาพไม่มีอะไรที่มันมั่นคงแบบนั้นเพราะฉะนั้นอยากให้ถามความต้องการจริงๆว่าการที่เรายังอยู่ตรงนั้นเราต้องการอะไร
อืม
ถ้าเราต้องการลูกที่เติบโตมาแล้วสุขภาพจิตดี เป็นเด็กที่ดีทั้งกายและใจ บางทีเขาควรจะเป็นส่วนหนึ่งที่ที่สามารถร่วมตัดสินใจได้ถ้าเด็กอยู่ในวัยที่เข้าใจภาษามากพอ
ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วพี่ว่า เราสามารถบอกเล่ากับลูกได้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าพ่อแม่เกลียดกัน
อืม
แต่เพียงแต่ว่าการที่เราอยู่ด้วยกันตรงนี้มันแย่กว่า แย่ในที่นี้มันแย่ทั้งพ่อแม่และตัวเขาเอง วันหนึ่งที่เขาฟังแล้วเขาเข้าใจพี่ว่าเหตุผลเนี้ยมันจะทำให้เขาเห็นภาพว่าเพราะอะไรพ่อกับแม่ถึงเลือกที่จะเดินออกจากกันได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
อืมมีคำถามหนึ่งจาก
อือฮึ
ทางบ้าน
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมอะค่ะ
อือฮึ
ถามว่าทำไมคนที่รักกันถึงเลือกที่จะทำลายกันในมุมมองทางจิตวิทยา
คนที่รักกัน ไม่ได้แปลว่ารักทั้งหมดของตัวตนที่มี
อืม
รวมไปถึงความรักอาจจะไม่ใช่ทุกอย่าง ของการใช้ชีวิตร่วมกัน ความรักเป็นเพียงจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่ทำให้คนสองคนรู้สึกว่ามันแมทกันจังเลย แต่ในขณะเดียวกันตัวตนของคน มันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ถูกจัดวางไว้อย่างดีว่าแบบมันต้องเข้ากันแบบ เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยหรือกับบางคนที่ที่รู้สึกว่ารักนะ
อืม
แต่ก็ยังทำร้ายกันได้ ต้องดูว่าความรักนั้นมัน based on อะไร บางคนรักตัวเอง รักตัวเองมากพอถึงรู้สึกว่าฉันรักเพียงแต่ตัวเอง แต่ว่าการอยู่ตรงเนี้ยอยู่กับเขามันสบายใจจังเลย ก็เลยเลือกที่จะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็เผลอหรือทำนิสัยอะไรก็ไม่รู้ใส่เขาอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าการทำร้ายกันในที่เนี้ยมันมันมาได้หลากหลายรูปแบบ มากๆเลยเนี่ย การที่เขาไม่ได้วางตัวตนบางอย่างของตัวเอง มันก็เลยทำให้เขาอาจจะเผลอเลอในการทำร้ายคนรักของเขาได้
อืม
รวมไปถึงบางทีเขาอาจจะมีความรู้สึกไม่มั่นคงในความสัมพันธ์ ความกลัว ความไม่แน่ใจ ความไม่ชัดเจนบางอย่างในคู่รักของเขาเอง พอพอความกลัวความกังวลเหล่านี้มันถูกสั่นคลอนเนี่ยเราก็จะทำยังไงก็ได้ เราก็จะเลือกใช้วิธีการอะไรก็ได้ รวมไปถึงการทำร้ายตัวเอง ทำร้ายคนรักเพื่อให้สิ่งเหล่านั้นมันเกิดเป็นความแบบมั่นคงในใจมากยิ่งขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันคงเกิดขึ้นได้หลากหลายปัจจัยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
อืมสุดท้ายแล้วนะคะ
ค่ะ
อืมอยากให้พี่ฝากถึงคนที่ต้องการที่จะ
อือหือ
move on จากความสัมพันธ์ที่
ค่ะ
toxic อืม
โอเค มีสิ่งหนึ่งที่พูดในหลาย ๆ อี พี มาก ๆ เวลาที่เราพูดถึงการ move on หรือว่าการทำอะไรก็ตาม
ค่ะ
อยากให้รู้ไว้ว่าเราเกิดมาแบบเนี้ย เราควรจะรักตัวเอง
อืม
ยิ่งเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันแย่หรือมันมัน toxic มากๆ การรักตัวเองเป็นสิ่งสำคัญมากๆ แล้วก็หลาย ๆ คนก็จะตั้งคำถาม เวลาที่พี่พูดเรื่องนี้ในในหลาย ๆ อี พี ว่า รักตัวเองมันมันทำยังไงมันยากจังเลย
อืม
คือการรักตัวเองอะลองลองตั้งคำถามแบบนี้กับตัวเองก่อนว่าบอกรักตัวเองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
อืม
อืม คือบางทีเราเราลืมตรงนี้ไป เพียงเพราะว่าเราไปโฟกัสความรักจากคนอื่น มันก็เลยทำให้เราลืมตัวเองไปด้วยอะไรเงี้ย สิ่งที่จะสื่อสารออกมา มันไม่ใช่การที่แบบเรามาบอกตัวเองว่าฉันรักตัวเองนะ ฉันฉันรักตัวเองจังเลยอะไรเงี้ย แต่มันคือการบอกว่าความรักตัวเองมันคือการที่เราปฏิบัติกับตัวเองอย่างความอ่อนโยน เราทำกับตัวเองประหนึ่งว่าตัวเราเองก็เคารพในสิทธิของตัวเราเอง เราให้ความรักคนอื่นไปแล้วถ้ามันมันได้อะไรที่มันไม่คุ้มค่าเอาซะเลยกลับมา พี่ว่าการหันกลับมารักตัวเอง การมาทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่มันทำให้เรากลับมารู้สึกดีกับตัวเองอ่ะมันเป็นเพียงข้อเดียวที่แข็งแกร่งและแข็งแรงมากๆที่จะทำให้หลายๆคนสามารถ
อืม
move on ไปได้อะไรเงี้ยเช่นเรากลับมาดูซิว่าแบบเรากำลังแบบให้คนอื่นเอาเปรียบชีวิตเราหรือเปล่า เราลองกลับมามองดูว่าตัวเราเองเนี่ยได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่เราอยากทำไหม หรือเรากำลังฟังเสียงความต้องการของคนอื่นแล้วกำลังวิ่งอยู่กับบนแบบความต้องการของคนอื่นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันมันเป็นสิ่งง่ายๆที่เราอาจจะต้องค่อยๆนึกแล้วก็ค่อยๆกลับมาทำให้ตัวเองบ้างอะไรเงี้ย การที่เรารักตัวเองนั่นแหละมันจะทำให้เราแบบแข็งแรงได้ทั้งกายและใจ
อืม
แล้ววันหนึ่งที่เราพร้อมมากพออะเราจะกล้าที่จะก้าวออกมาจากความสัมพันธ์ตรงนั้นแล้วเราก็จะ move on กับมันได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม วันนี้เนาะมายก็ได้ชวนพี่พูดคุยถึงเรื่องความสัมพันธ์ toxic คู่ชีวิต toxic อืมถ้าเกิดว่าใครที่กำลังตกอยู่ในความสัมพันธ์
ค่ะ
toxic แล้วก็จะ move on ยังไงดีจะออกมายังไงดีก็หวังว่าคลิปนี้ค่ะจะสามารถช่วยคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ได้เนาะ
ค่ะ
อืมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android